สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi CH ค่ะ
อืม
จะเปิดขายกำลังหาแบบอาจารย์มาปลุกเสก มันมีไม้พวกนี้เยอะ แม่มันเป็นบริษัท built-in บ้านอาคารนี่ไหม แต่ว่าเขาไม่รับบ้านเขาจะรับแค่แต่พวกแบบโรงแรมหรือโรงพยาบาลหรือห้างสรรพสินค้าใหญ่
อืม
ๆอืม มันก็เลยมีไม้หลายไม้ที่มันเหลือ
5 ทุ่ม
แม่แล้วว่า
5 ทุ่มมันตี 1
มันก็สมควรและล่ะ เฒ่าแล้ว หมด หมดสนุกได้แล้วลูก แม่อยากเห็นหลานแล้วมันมา เขาดีใจว่าสั่นไม่เขาเป็นอีกคนหนึ่งเลยเนี่ยที่แบบว่า เขายังลังเลอยู่ว่าจะเริ่มต้นแบบพูดยังไงสินะ สิบองใดก่อนยังสินะ